สวัสดีค่ะ Isaan In America ค่ะพี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับนิ้งอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ค่ะ ได้ตำถั่ว แซลมอนย่าง ขนมจีนลวก หมี่ลวก แค๊ปหมู แล้วก็ผักนะคะ มากินข้าวนำกันค่ะพี่น้อง สบายดีแม่ทุกคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ LA ฝนตกค่ะ ข้างนอก อากาศดีค่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกมันสิอากาศเย็นสดชื่นเนาะ โอ้ จินนอน ต้องฟ้าวกินข้าวก่อน มากินข้าวนำกัน หิวแล้วก็ยังว่า ตัดสินใจบ่ได้ว่าสิกินเส้นหมี่หรือว่าสิกินอันข้าวปุ้น ก็เลยสองอย่างไปเลย บักถั่วฝรั่ง มันสิบ่หวานคือบักถั่วบ้านเฮา มันสิเป็นแข็งๆ จักหน่อย แต่ว่าบ่มีแนวกินช่วงนี้ มีแต่บักถั่ว บักแครอท อิหยังแบบซี้ บักแตง บักหุ่งบ่มี บ่ได้ไปตลาดมา 3 อาทิตย์แล้ว ตั้งแต่เขาปิดเมือง อันนี้เป็นของที่ซื้อมาไว้ในตู้เย็นเอาไว้ ปลาแซลมอนก็ซื้อมาบักหลายเลย ใส่ช่องฟรีซเอาไว้ สิบอกว่าช่วงแรกๆ อะ ที่ปิดเมืองอะ ปลาแซลมอน ช่วงแรกๆ ที่ปิดเมืองอะ เฮาก็ตามข่าวตามหยังเนาะว่า เออ สิเป็นจั่งใดนั่นสิ ปวดหัว ตื่นเช้ามาปวดหัว ตอนนี้ก็เลยปรับตัวได้แล้ว ผ่านไป 3 อาทิตย์ก็เลิกเครียดเลิกหยังแล้ว ก็ไคขึ้น เลิกเสพข่าวให้มันหลาย เสพนิดหน่อยก็พอ เฮลิคอปเตอร์ตำรวจบินสำรวจ สิบอกว่าอันนี้ใส่น้ำปูไปนำ ตำถั่วน้ำปู แซ่บ โอปลาก็นอน โอจินก็นอน ฝนตกอากาศดีมื้อนี้ ปลาแซลมอน มัน ตำถั่วแซ่บ เผ็ดเปรี้ยวหวาน ที่บอกว่าเสพข่าวเรื่องอันนี้เนาะ อเมริกาก็คนติด 300,000 คนตาย 8,000 แต่ว่าจักตัวเลขใดตัวเลขจริงเลขปลอมแบบ อ่านหลายสำนักหลาย อ่านแต่ละมื้อหลายก็คนแชร์มาจั่งซี้ บางทีคนแชร์มาก็แม่นแหน่บ่แม่นแหน่เนาะ แต่ว่าผลกระทบก็คนตกงานหลายเนาะ อยู่บ้านเราคือกัน อยู่อเมริกาคือกัน คนก็สิเครียดเรื่องนี้ล่ะ เรื่องตกงานนี่ล่ะ ทำมาค้าขายลำบากเนาะ อีแม่ลาวก็ขายของอยู่ตลาดคือกัน ขายของอยู่ตลาดเมืองขอนแก่น บอกให้ลาวเซาขายแต่โดนแล้ว แต่ลาวบ่มีแนวเฮ็ด ลาวก็มักไป เก็บผักเก็บหญ้าอยู่ในสวนอิหยังไปขายก็ว่ากันไป ตอนนี้ลาวก็ไปแต่มื้อแบบผักแบบมันพอเก็บ บ่ได้ไปซุมื้อแล้ว พักผ่อน เหลือเบิ่งโอกินในกล่อง ก็สู้ๆ กันไปเนาะพี่น้องเนาะ ได้รับผลกระทบไปทั่วโลก แต่ว่าคนที่หาเช้ากินค่ำก็อาจสิลำบากแหน่เนาะ บ้านเฮา เห็นบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ไปแจกเงินอยู่ อาจสิพอซอยได้เนาะ คนละ 100 คนละ 500 คนละ 1,000 แซ่บ ตำบักถั่วนี่กินกับปิ้งปลาทูอะ เข้ากันบ่ยัง สมัยเป็นเด็กน้อยมักคัก แต่ว่าโดนๆ สิได้กินดอกเนาะ ปลาทูมันแพง เพราะว่าตอนเด็กน้อย เฮือนบ่ค่อยมีเงิน บางเทื่อก็ต้องเซ็นปลาทู เซ็นปลากระป๋องเอาไว้ มีเงินก็จั่งไปจ่ายเพิ่น แซ่บ ปลาแซลมอนเอาเข้าอัน เครื่องอิหยัง เครื่องทอดไร้น้ำมันแหมพี่น้อง แอร์ฟรายเออร์อะ มันสิมีโหมดให้เลือก เนื้อ ไก่ ปลา กุ้ง 8 นาทีได้กิน หนังกรอบเลย สะดวกดี เดี๋ยวกลับเมืองไทย สิพาอีแม่ไปซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอยู่ สิให้ลาวเลิกใช้เตาแก๊สแล้ว เตาแก๊สที่มันเป็นถังแหม สิให้ลาวใช้เตาไฟฟ้าแทน ย้านแหม มันเป็นเสียงดังฟู่ๆ เนาะ ยามสิเปิดแหม ย้านย้าน แซ่บคัก แต่ว่าสิบอกว่า เอาตรงๆ นะ บ่เคยคิดในสมองว่า มื้อหนึ่งมันสิมีไวรัสที่แบบว่าหยุดโลกทั้งโลกได้แหม เคยเห็นแต่ในหนังเนาะ เกิดขึ้นในชีวิตจริง หยุดโลกทั้งโลกเลยเหรอ อีโควิดเนี่ย คันวิกฤตไวรัสนี่ผ่านไปกะ มุมมองการใช้เงินของคน การวางแผนชีวิตเนี่ย ก็สิเปลี่ยนไปอยู่เด้เนาะ หลายๆ อย่างน่าสิเปลี่ยนไปเลยล่ะ อย่างเรื่องเงินเนาะ ก็สิแบบประหยัดขึ้น เก็บเงินในบัญชีเงินฝากอะ เงินเก็บเอาไว้แบบ อย่างต่ำให้อยู่ได้ปีหนึ่ง ถ้าเกิดว่าเกิดอิหยังขึ้นบ่ได้ทำงานจั่งซี้เนาะ เพราะว่าคันเกิดอิหยังขึ้นมา ถ้าบ่มีเงินสำรองสักปีหนึ่งซี้ คืออย่างไวรัสจั่งซี้เนาะ ไปเฮ็ดงานบ่ได้ลำบาก อาจสิตกงานอีกจั่งซี้เนาะ แต่ก็ยากอีกล่ะ บางคนก็ภาระค่าใช้จ่ายหลายเนาะ ลูกแหน่ เมียแหน่ พ่อแม่แหน่ จักสิกินสิใช้มันพ้นเดือนก็ยาก สู้ๆ กันไปเด้อพี่น้องเด้อ เอา มันเกิดขึ้นแล้วเฮ็ดจั่งใดเนาะ เราต้องสู้กันต่อไป ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันต่อไปเนาะ บ่แม่นแต่เฮาดอก เป็นคือกันเบิดโลก แซ่บแล้ว อิ่มแล้วพี่น้อง ขอบคุณสำหรับการติดตาม ทุกกำลังใจ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ที่มีให้กับ Isaan In America ดูแลสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วง รักและเคารพทุกท่าน พ้อกันกับหนิงคลิปหน้าเลยค่ะ สวัสดีค่ะ